สวัสดีครับ Welcome back to ครูดิว Easy English. Our lesson for today is using should. เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับก็คือการใช้ should นั่นเอง การใช้ should เป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การใช้ should กันนะครับครูดิวก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับของขวัญนะครับมาให้นักเรียนเรียนรู้กันนะครับ หรือ gift vocabulary นั่นเอง เราไปเรียนรู้คำแรกกันเลยครับ คำนี้นักเรียนเห็นรูปเป็นรูปอะไรเอ่ยถูกต้องแล้วครับรูปนี้คือ a video camera a video camera แปลว่า กล้องวิดีโอนั่นเองครับ รูปต่อไปโอ้โหสร้อยคอใช่ไหมครับนักเรียนเห็นรูปสร้อยคอเนาะสร้อยคอนะครับภาษาอังกฤษว่า a necklace a necklace แปลว่าสร้อยคอเก่งมากครับโอเค and the next word is รูปนี้ง่ายเลยง่ายเลยนะครับคือคำว่า a ring a ring แปลว่าแหวนนั่นเองครับ ต่อไปครับหนังสือนะครับแต่ไม่ใช่หนังสือธรรมดานี่คือเป็นหนังสือนวนิยายภาษาอังกฤษว่า a novel a novel แปลว่านวนิยายเก่งมากครับ ต่อไป รูปนี้นะครับเราเรียนเห็นเป็นรูป ตุ๊กตาใช่ไหมครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตุ๊กตายัดไส้รูปสัตว์นะครับถ้าเป็นตุ๊กตายัดไส้นะครับเราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า a stuffed toy a stuffed toy อีกรอบหนึ่งครับ a stuffed toy เก่งมากครับ แปลว่าตุ๊กตานั่นเอง คำศัพท์ต่อไป ต่างหูนะครับนักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรเอ่ยรูปต่างหูรูปต่างหูภาษาอังกฤษว่า earrings earrings ทำไมถึงต้องเติม s ครับก็เพราะว่าต่างหูมีสองข้างนั่นเองนะครับ คำต่อไปครับ คำนี้ครับคือคำว่า Golf clubs golf clubs นักเรียนลองเดาดูสิครับว่า golf clubs เนี่ยจะแปลว่าอะไร ติ๊กต๊อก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 เก่งมากครับ golf clubs นะครับจะแปลว่า ไม้กอล์ฟนั่นเองนะครับไม้ตีกอล์ฟนะครับนักเรียน นี่ คำต่อไปคำต่อไป รูปนี้นะครับเป็นรูปเหมือนรูป แบบจำลองเครื่องบินใช่ไหมครับเป็นรูปเหมือนหุ่นจำลองนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับแบบจำลองหุ่นจำลองนะครับเราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า a model a model อีกรอบหนึ่งครับ a model เก่งมากครับ แปลว่าหุ่นจำลองนั่นเอง ต่อไป โอเคครับเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะครับ Let's play game เกมนี้นะครับครูจะให้นักเรียน เปิดแผ่นป้ายนะครับ3ครั้ง3แผ่นป้ายเนาะ แล้วให้นักเรียนทายนะครับว่าหลังแผ่นป้ายนั้นเป็นรูปอะไรนะครับโอเค so this activity you have to choose three plates and then you have to answer the picture behind the plates okay? โอเคอ้าว แผ่นป้ายแรกครับ Which one do you want to choose? Which one do you want to choose? โอเคอ้าวเลือกหมายเลข7เยี่ยมมากครับ seven seven อะไรต่ออะไรต่ออะไรต่อ เลือกหมายเลข4โอเคโอ้ง่ายมากเลยอันนี้โอเคงั้นขอเลือกหมายเลข3เยี่ยมมากครับคำนี้นะครับนักเรียนเปิดครบแล้ว3แผ่นป้ายตอบได้ไหมเอ่ย นี่คือคำว่า เก่งมากครับ a novel a novel เยี่ยมมากเลยครับ ต่อไป คำต่อไปครับ เปิดแผ่นป้ายไหนดีเอ่ยเปิดแผ่นป้ายไหนดีเอ่ย แผ่นไหนดีนะเอาแผ่นที่ 14 okay. Oh my goodness, I see the legs. Okay, I see leg and arm, right? Okay, next plate is, okay, I would like to use number 2. Oh my goodness. โอเคเชื่อว่าทุกคนน่าจะตอบได้กันแล้วนะครับ โอเคอ้าว ขอเปิดหมายเลข7ต่อเลยตอบได้กันหรือยังตอบได้กันหรือยัง เยี่ยมมากครับคำนี้คือคำว่า อะไรนะคำว่า อะไรดี A stuffed toy, a stuffed toy หรือถ้ามันตุ๊กตาเยอะๆนะครับเราอาจจะพูดว่า stuffed toys, stuffed toys เยี่ยมมากครับ ต่อไปต่อไปครูดิวขอเปิดแผ่นป้ายที่ 11 ครับ อ้าวนักเรียนตอบได้หรือยังนะ เปิดแผ่นป้ายที่ 3 ครับ โอ้โห ชัดเจนเลยครับ งั้นครูดิวขออนุญาตเปิดแผ่นป้ายที่ 7 ต่อเลยครับ อือหือ นักเรียนตอบว่าอะไรดีครับ ตอบว่าอะไรดี เยี่ยมมากครับ ข้อนี้คือคำว่า a ring, a ring เก่งมากครับ แปลว่าแหวนนั่นเอง คำต่อไปครับ คำต่อไป Okay, I would like to open the okay number 5 โอ้โห It okay, it said of it height of airplane. Okay, number 9. All right, okay, number 7. Okay, ตอบได้หรือยัง Can you answer it? Can you answer it? ข้อนี้นะครับก็คือคำว่า เยี่ยมมากครับ คือคำว่า a model, a model ครับ A model นะครับ แล้วหุ่นจำลองนะครับ ต่อไปต่อไปต่อไป เอาอะไรดีนะ เอาอะไรดีนะ โอเค เปิดไปที่ 6 ครับ เอ๊ะ คุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นไหม เปิดต่อครับ เปิดต่อ เปิดไปที่ โอ้โห ต่อไปครับ สุดท้าย สุดท้าย เปิดเป็นไปที่ 3 โอ้โห ยากเลยทีนี้ นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรกันครับ นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรกันครับ เป็น นักเรียนบางคนตอบได้แล้วนะครับ นี่คือ earrings, earring, earrings นะครับผม earrings แปลว่าต่างหูนั่นเอง โอเคครับ เมื่อเราเรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะครับ ทีนี้ครูดิวนะครับ จะมาสอนการใช้ should นะครับ เพราะว่านี่คือ main หรือเขาเรียกว่าเป็นบทเรียนสำคัญนะครับของวันนี้เลย โอเคครับ คำแรกครับ เนื้อหาแรกนะครับ should แปลว่าควรจะใช้เพื่อให้คำแนะนำหรือแสดงความคิดเห็นนะครับ ว่า นักเรียนควรที่จะทำแบบนั้นแบบนี้ หรือคุณควรที่จะจุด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 สิแบบนี้นะครับ เป็นการแสดงความคิดเห็นหรือเป็นการให้คำแนะนำนะครับ ว่าเขาควรที่จะหรือไม่ควรที่จะทำอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น You should get him a ring. You should get him a ring แปลว่าคุณเนี่ยควรที่จะ get แปลว่าอะไรครับคุณสอนไปแล้ว get แปลว่าซื้อใช่ไหมครับ You should get him a ring แปลว่าคุณเนี่ยควรที่จะซื้อแหวนให้กับเขานะครับผม โอเคครับ ตัวอย่างต่อไป Jack should wear a mask. Jack should wear a mask แปลว่าแจ็คเนี่ยควรที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยนั่นเอง ต่อไปครับ Rosa shouldn't say that. Rosa shouldn't say that. Rosa เนี่ยไม่ควรที่จะพูดแบบนั้นนะครับ ต่อไปครับ affirmative sentence นะครับ เรื่องนี้ affirmative sentence นะครับ คือเป็นประโยคบอกเล่านั่นเอง ประโยคบอกเล่านะครับ ก็โครงสร้างนะครับจะมี subject บวก should และตามด้วย verb นะครับ s ในที่นี้ย่อมาจาก subject ส่วน v นะครับย่อมาจาก verb นั่นเอง โอเคครับ ดูตัวอย่างกันเอ่ย She should get him ขออภัยครับ She should get her mom a necklace. She should get her mom a necklace แปลว่า โอเค หล่อนควรจะซื้อสร้อยคอให้แม่ของหล่อนนั่นเองนะครับ เห็นไหมนักเรียนสังเกตนะครับว่า get นะครับ หรือกริยาที่ตามหลัง should นะครับ จะไม่เติม s e s I n g ใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะไม่เติมอะไรเลยนะครับ จะมาเป็นรูปเพียวๆแบบนี้นะครับ ต่อไปต่อไป They should pay attention to a teacher แปลว่า พวกเขาควรจะตั้งใจฟังคุณครูนะครับ แสดงว่าเรากำลังให้คำแนะนำอยู่ใช่ไหมครับว่า เนี่ยถ้าถึงเวลาเรียนแล้ว พวกเราควรที่จะตั้งใจฟังคุณครูนะครับ ต่อไปครับ He should stand away 2 meters. He should stand away 2 meters แปลว่า เขาควรจะยืนห่างกัน 2 เมตรนั่นเองนะครับผมเป็นการให้คำแนะนำใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ ควรจะยืนห่างกันหน่อยนะนะครับ โอเค ต่อไป negative sentence ครับ negative sentence นะครับเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเอง ประโยคปฏิเสธนะครับ โครงสร้างก็คือ subject นะครับ บวก should not หรือ shouldn't และก็บวก verb ที่ไม่เติมอะไรเลยนะครับ Should not คือรูปเต็มนะครับ ส่วนรูปย่อก็คือ shouldn't shouldn't เก่งมากครับ should not แล้วก็ shouldn't เนี่ยจะแปลว่าไม่ควรจะจุดจุดจุดนะครับดูตัวอย่าง She shouldn't get her mom a necklace. She shouldn't get her mom a necklace. แปลว่า หล่อนไม่ควรจะซื้อสร้อยคอให้แม่ของหล่อนนะครับ ทีนี้ she shouldn't ก็คือหล่อนไม่ควรจะ shouldn't แปลว่าไม่ควรจะ ส่วน get ในที่นี้แปลว่าซื้อนะครับสร้อยคอให้แม่ของเธอนั่นเองต่อไปครับ They should not play while studying. They should not play while studying แปลว่า พวกเขาไม่ควรที่จะเล่นขณะกำลังเรียนนะครับ เห็นไหม should not เป็นรูปเต็มนะครับ ก็จะแปลว่า ไม่ควรจะจุดๆๆนะครับ ส่วน play play อยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็มาแบบ play เดี่ยวๆเลยนะครับ ไม่มีเติม s es ing อะไรไม่ต้องเติมมานะครับ ต่อไป He shouldn't stand near other people. He shouldn't stand near other people แปลว่า เขาไม่ควรจะยืนใกล้ๆคนอื่นนะครับ เขาไม่ควรที่จะยืนใกล้ๆคนอื่น เห็นไหม shouldn't นะครับ เป็นรูปย่อของ should not ซึ่งแปลว่าไม่ควรจะเช่นเดียวกัน stand แปลว่ายืน near แปลว่าใกล้ๆ other people แปลว่าคนอื่นๆ He shouldn't stand near other people แปลว่าเขาไม่ควรที่จะยืนใกล้ๆคนอื่นนั่นเองประโยคสุดท้ายครับ นี่ก็คือประโยค question sentence ก็คือประโยคคำถามนั่นเองนะครับ ประโยคคำถามโครงสร้างของเราก็คือ should บวก subject และบวก verb นะครับ Should เราถ้าเป็นประโยคคำถามนะครับ เราต้องเอา should ขึ้นต้นประโยคเสมอนะครับ should subject และบวก verb นะครับ จะแปลว่า ประธานที่ทำนะครับ ประธานควรจะจุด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 ไหมนะครับ ถ้าควรให้ตอบ yes I should ถ้าไม่ควรให้ตอบ no I shouldn't ซึ่งคำว่า I นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นคำว่า you คำว่า we คำว่า she คำว่า he คำว่า it หรือประธานตัวอื่นๆได้นะครับI ในที่นี้แค่นำมาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาถามเป็น he นักเรียนก็ต้องเอา he มาตอบนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น Should he get his wife earrings? Should he get his wife earrings? เห็นไหม Should ขึ้นต้นประโยคนะครับ ส่วนประธาน S ในที่นี้คือประธาน ประธานก็คือ he นั่นเอง เห็นไหมประธานคือคำว่า he ส่วน get ก็คือ verb นะครับ Should he get his wife earrings? ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยควรที่จะซื้อก็ตอบว่า Yes, he should แต่ถ้าเขาไม่ควรที่จะซื้อก็ตอบว่า No, he shouldn't เก่งมากครับ ต่อไป การถามคำถามนะครับ ถ้าเป็น should ขึ้นต้นนะครับ ก็จะตอบเป็น yes กับ no แต่เมื่อใดก็ตามที่มีคำว่า what ขึ้นต้นแบบนี้นะครับ what ขึ้นต้นแบบนี้ เราจะต้องตอบเป็นสิ่งของนะครับ What should we get Lisa? What should we get Lisa? แปลได้ว่า พวกเขาควรจะซื้ออะไรให้ลิซ่าดีนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาเราก็จะตอบนะครับว่า We should get Lisa a ring. We should get Lisa a ring. เห็นไหม เราก็ตอบได้ว่าพวกเขาควรจะซื้อแหวนให้หล่อนนั่นเองนะครับ เราก็เอา a ring เป็นสิ่งของใช่ไหมครับ เมื่อถาม what ก็ต้องตอบเป็นสิ่งของนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ Let's practice กันดีกว่านะครับ ข้อแรกครับ ข้อแรก What should I get Mom? What should I get Mom? ก็จะตอบได้ว่า You should get Mom และตามด้วยอะไรครับ ตามด้วยสิ่งของนั่นเองก็คือ a video camera. A video camera ก็คือรูปนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้คุณดิวอยากจะขอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าถ้ามีคำว่า what should นะครับ มันจะไม่ได้แปลว่าให้เราตอบเฉพาะสิ่งของเท่านั้นนะครับ ก็เราสามารถตอบเป็นคำพูดหรือตอบเป็นอย่างอื่นได้นะครับ นอกเหนือจากสิ่งของ มันขึ้นอยู่กับว่ากริยาตัวนั้นของเราจะใช้เป็นอะไรนะครับ เช่น What should I say to him? Say ในที่นี้ก็จะเป็นแปลว่า ฉันควรที่จะพูดอะไรกับเขาแบบนี้นะครับ เราก็ต้องตอบเป็นคำพูดใช่ไหมครับแต่ว่าในบทเรียนเรานะครับ ก็จะให้ตอบเป็นสิ่งของนะครับผม ต่อไป What should she get on? What should she get on? เห็นไหม รูปอะไรเอ่ย รูปต่างหู เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยครับว่า She should get on earrings. She should get on earrings.
หล่อนควรที่จะซื้อต่างหูให้กับคุณป้านั่นเองครับ ต่อไป What should he get wife? What should he get wife? แปลว่าเขาควรที่จะซื้ออะไรให้กับภรรยาของเขาดีนะครับ รูปนี้ก็คือรูปอะไร A novel เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยว่า He should get wife a novel. He should get wife a novel. เยี่ยมมากเลยครับ เขาควรที่จะซื้อหนังสือนวนิยายนะครับ ให้กับภรรยาของเขานั่นเอง ต่อไปครับข้อที่ 4 Should I get sister stuffed toys? Should I get sister stuffed toys? ทีนี้แตกต่างแล้วนะครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 3 เนี่ยเราใช้ประโยคว่า what should ใช่ไหมครับ แต่ข้อ 4 เนี่ยเราใช้ประโยคที่ว่าเอา should ขึ้นต้นประโยค นักเรียนจำที่ครูสอนได้ไหม ถ้า should ขึ้นต้นประโยค เราจะต้องตอบ yes กับตอบ no ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูรูปภาพที่ครูกำหนดให้นะครับ รูปภาพมีเครื่องหมายกากบาทแบบนี้แสดงว่าให้ตอบ yes หรือตอบ no ครับ ต้องตอบ no เก่งมากครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ต้องตอบว่า No you should not. No you should not นะครับ ก็จะแปลว่าฉันควรที่จะซื้อตุ๊กตาให้กับน้องสาวหรือพี่สาวของฉันไหม เราก็ตอบได้เลยนะครับว่า Oh no you should not. ไม่อะไม่ คุณไม่ควรที่จะซื้อแบบนี้นะครับ ต่อไปข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 5 Should she get her brother a model? Should he get her brother a model? นะครับหล่อนนะครับควรที่จะซื้อหุ่นจำลองให้กับพี่ชายหรือน้องชายหรือไม่นะครับ ข้อนี้มีเครื่องหมายติ๊กถูก ถ้าติ๊กถูกครูบอกว่าเราจะต้องเติมตอบ yes หรือตอบ no นะ ต้องตอบ yes เก่งมากครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบเลยครับว่า yes she should. Yes she should เก่งมากครับโอเคครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับคำศัพท์นะครับ gift vocabulary นะครับ เช่น a stuffed toy, a golf clubs, earrings นะครับ ทีนี้นักเรียนก็อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์ด้วยนะครับ แล้วก็เนื้อหาสำคัญของเราในวันนี้ก็คือการใช้ should นั่นเองไม่ว่าจะเป็น affirmative sentence นะครับ ประโยคบอกเล่าหรือ negative sentence ประโยคปฏิเสธ และสุดท้ายคือ question sentence นั่นเองนะครับผมนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะครับ Thank you for your attention for today. See you next time. Bye bye. สวัสดีครับ